สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ผมทางแบบบอยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นเรื่องของการใส่เม็ดลูกปืนเข้าไปในตลับนะครับ หลายคนนะครับอาจจะเคยสังเกตแล้วเคยสงสัยว่าเวลาเขาใส่เม็ดลูกปืนเนี่ยเข้าไปในตลับเนี่ยเขาใส่ยังไงนะครับ เพราะว่าในตลับเนี่ยมันจะมีร่องทั้งวงใหญ่แล้วก็วงเล็กนะครับ แล้วเวลาใส่เนี่ยนะครับ ตัววงเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ ซึ่งถ้าเราจะเอาเม็ดเนี่ยดันใส่เข้าไปอย่างเงี้ยมันจะใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่า เราต้องใส่เข้าไปแล้วเนี่ยให้ตัวเม็ดเนี่ยอยู่ในร่องทั้งบนและล่างพอดี นะครับ แล้วก็เขาก็จะเอา ตัวประกบเนี่ย ประกบตัวเม็ดลูกปืนเนี่ยมาใส่ไว้อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อจะจัดเม็ดลูกปืนเนี่ยให้เรียงเป็นระเบียบนะครับ ซึ่ง วิธีการเอาใส่นะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ดูนะครับว่าเวลาใส่เนี่ยเขาใส่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไป แกะตัวประกบนี้ออกก่อนนะครับ ด้วยการไปตีสลักเนี่ยออกนะครับ ก็จะมีสลัก ยึดไว้อยู่นะครับ นี่เป็นปุ่มๆเนี่ยนะครับ เราจะต้องไปตีออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ มาทำการ ถอดใส่ให้ดูนะครับ ว่าเขาทำกันแบบนี้ นะครับ ก็ แกะตัวประกบออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เวลาผมตีออกเนี่ยผมก็ใช้เนี่ยสกรูปลายสว่านเนี่ย ตีออกนะครับ ก็ออกมาได้นะครับ ลูกปืนมันก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ เวลาเอาออกเนี่ยเขาออกไงนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เวลาเอาออกเนี่ย ให้เราเคลื่อนลูกปืนเนี่ยมาชิดกันนะครับ นี่ มาชิดกันอย่างนี้ เนี่ยเลื่อนลูกปืนมาชิดกันอย่างนี้นะครับผม ให้มาชิดกันเลย ให้มาชิดกันอย่างนี้นะครับ เนี่ย เมื่อชิดกันอย่างนี้แล้วนะครับ นี่ มันก็จะออกง่ายๆนะครับ นี่ออกอย่างนี้ง่ายๆ ออกแล้วเนี่ย เดี๋ยวเวลาใส่นะครับ เวลาใส่เนี่ยก็จะใส่เหมือนกับตอนที่เอาออกเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็เป็นวิธีการใส่นะครับ อาจจะยากนิดนึงนะครับ ต้องใจเย็นๆหน่อย นะครับ เราเอา แหวนเนี่ยเข้าไปใส่เรียงเอาไว้นะครับ นี่ครับแล้วก็เราก็เหลือไว้ สัก2 เม็ดนะครับทีนี้ก็เอาแหวนตัวในเนี่ย เข้าไปอัดเลยนะครับแล้วก็กดให้แน่นนะครับ นี่ กดให้แน่นอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็พยายาม ดึงแหวนตัวนี้ขึ้นข้างบนนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้ ตัวลูกปืนเนี่ยสามารถลอดเข้าไปได้นะครับดึงขึ้นนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ต้องระวังตัวข้างล่างมันหลุดด้วยนะครับ นี่มันจะเข้าได้อย่างนี้นะครับเนี่ย ก็เหลืออีกอันนึงนะครับ ตัวข้างล่างมันจะคอยหลุดออก ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เราก็ดึงขึ้นนะครับเพื่อให้มันมีช่องว่างตัวนี้นะครับ ยัดเข้าไปได้ เนี่ยมันจะออกเงี้ย เดี๋ยวผมจะไปใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะใส่เสร็จแล้วจะเอามาให้ดูนะครับ นี่ครับ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่ยากอยู่เหมือนกันเพราะว่าตัว ร่องอันนี้มันรู้สึกว่าจะสึกแล้วนะครับมันทำให้การใส่ลูกปืนนี่ค่อนข้างยากนะครับสำหรับ ตัว ลูกปืนแบบเก่าๆนะครับนี่เราใส่ให้เป็นรูปอย่างนี้นะครับเนี่ยรูปโค้งอย่างเงี้ยตรงนี้มันมีวงแหวนอยู่นะครับนี่อย่างนี้เห็นไหมครับ ทีนี้เมื่อเราใส่ให้ได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ดันลูกปืนขึ้นข้างบนนะครับนี่ ดันลูกปืนนี้ขึ้นข้างบน ดันอันนี้ขึ้นข้างบนนะครับ ดันขึ้นข้างบนนะครับนี่ ก็โอเคนะครับ นี่ก็ใส่เข้าร่องได้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ทีนี้ก็แค่ใช้ ตัวประกบจัดระเบียบให้อยู่ในระยะที่พอๆกันนะครับก็จะทำให้ ตัวลูกปืนเนี่ยนะครับ อยู่ในระยะที่เท่ากันได้นะครับนี่แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช้ตัวประกบมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะครับแต่ก็มันก็ไม่หลุดแล้วครับมันก็สามารถหมุนได้ นะครับนี่ก็ไม่หลุดแล้ว นะครับ เวลาใส่เขาก็ใส่อย่างนี้นะครับใส่ไล่ เม็ดจากล่างให้ชิดกันก่อนแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้ามาแล้วก็ดันแล้วก็ดันตัวเม็ดขึ้นไปให้รอบๆนะครับ ก็ประมาณเท่านี้นะครับนี่ก็เป็นวิธีการใส่เม็ดลูกปืนนะครับเขาก็ใส่อย่างนี้คลิปนี้ก็ขอนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับที่ได้เข้ามาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ